กิตติกรรมประกาศ เช่นที่เป็นมาเสมอ ก่อนอื่นผมอยากขอบคุณสิ่งอันเป็นทั้งหมด ผู้เป็นต้นกำเนิดของทุกสิ่งรวมถึงหนังสือเล่มนี้ บางคนอาจเลือกจะเรียกสิ่งนั้นว่าพระเจ้าเหมือนกับที่ผมเรียก แต่ไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะเรียกสิ่งนั้นว่าอะไร เพราะมันยังเป็นต้นกำเนิดไปตลอดไม่ว่าจะอดีตปัจจุบันอนาคตหรือกระทั่งตลอดกาล ประการที่สอง ผมอยากขอบคุณที่มีคุณพ่อคุณแม่ที่ยอดเยี่ยม ผู้ให้กำเนิดชีวิตอันมาจากพระเจ้า และเป็นที่มาของการรำลึกสำคัญที่สุดในชีวิตผม เมื่อรวมกันแล้ว ทั้งพ่อและแม่เปรียบเหมือนทีมที่สุดยอด ใช่ว่าทุกคนที่มองจากข้างสนามจะคิดแบบนี้ แต่ทั้งสองรู้ชัดถึงเรื่องนั้น ต่างฝ่ายต่างเรียกอีกฝ่ายว่าวายร้ายและอสรพิษ แม่บอกว่าพ่อเป็นวายร้าย ส่วนพ่อบอกว่าแม่เป็นยาพิษที่เกินทานทน คุณแม่ของผม แอน ผู้หญิงที่ไม่ธรรมดา เป็นผู้กรุณาไม่มีที่สิ้นสุด เข้าใจลึกซึ้ง ให้อภัยอย่างอ่อนโยนและไม่จบสิ้น และเป็นผู้ประหนึ่ง ไม่มีขีดจำกัด อดทนต่อเนื่อง เปี่ยมปัญญาอันละมุน และมีศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้าอย่างไม่คลอนแคลนและเข้มแข็ง กระทั่งก่อนที่ท่านจะหมดลม บาทหลวงที่อายุยังไม่มาก ซึ่งกำลังทำพิธีตามแนวทางของโรมันคาทอลิก ซึ่งกระสับกระส่ายอย่างเห็นได้ชัด ได้เดินทางมาหาผม ตรงข้างเตียงของแม่ พร้อมแสดงความนับถือด้วยอาการสั่นเทาว่า พระเจ้า บาทหลวงพูด แม่ของคุณกำลังปลอบโยนให้พ่อสงบ ขอแสดงความนับถือสูงสุดต่อแม่ ด้วยการบอกว่าผมไม่แปลกใจเลย คุณพ่อของผม อเล็กซ์ มีคุณสมบัติของผู้มีจิตใจอ่อนโยน อยู่ไม่กี่อย่าง ปกติมักเป็นคนแรงกระด้าง และชอบเชือดเฉือนให้เจ็บช้ำ มีคนบอกว่าพ่อเป็นคนหยาบ โดยเฉพาะเวลาที่แสดงออกกับแม่ ผมไม่ตัดสินพ่อในเรื่องนี้หรือไม่ว่าเรื่องไหน แม่ผมก็ไม่ตัดสินหรือประณามพ่อด้วยเหมือนกัน ตรงข้าม แม่กลับชื่นชมพ่อจวบจนถ้อยคำสุดท้าย ผมนึกภาพไม่ออกว่าตัวเองจะได้ประโยชน์อะไรจากการละเลยตัวอย่างแจ่มชัดจากแม่ ด้วยการคงความคิดเหมือนกับที่คนอื่นคิด นอกจากเรื่องนั้น พ่อยังมีคุณลักษณะด้านบวกหลายอย่าง ซึ่งแม่ก็ชื่นชมอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน คุณสมบัติเหล่านั้นมีทั้งความเชื่ออันไม่คลอนแคลน เรื่องการยืนหยัดของจิตวิญญาณมนุษย์ ความเข้าใจลึกซึ้งว่าสภาพที่ต้องเปลี่ยนแปลงไม่อาจเปลี่ยนได้ด้วยการพร่ำบ่น หากด้วยการแสดงภาวะผู้นำออกมา พ่อสอนว่าผมทำได้ทุกอย่างที่ตั้งใจ พ่อเป็นคนที่ภรรยาและครอบครัวพึ่งพาได้จนวินาทีสุดท้าย และก็พึ่งได้จริงๆ มีความภักดีเต็มเปี่ยม ไม่เคยวางตัวเป็นกลาง ทว่าเลือกข้างเสมอ ไม่ยอมแพ้ แม้ในโลกที่พาผ่านผู้คนมากมายให้แพ้พ่าย มนต์ที่พ่อท่อง เมื่อต้องเผชิญสถานการณ์หนักหนาสาหัสคือ ไม่มีอะไรหรอกน่า ผมใช้มนต์นี้กับทุกช่วงเวลาท้าทายชีวิตผม และก็ได้ผลทุกครั้งไป ขอแสดงความนับถือสูงสุดต่อพ่อ ด้วยการบอกว่าผมไม่แปลกใจเลย การอยู่ท่ามกลางสองท่านนี้ ผมรู้สึกได้รับการท้าทายและเรียกร้องให้ต้องเชื่อมั่นในตัวเองอย่างมาก และมอบความรักไร้เงื่อนไขแก่ทุกคน ช่างเป็นงานช้าง ในเล่มหนึ่ง ผมได้ขอบคุณสมาชิกครอบครัวคนอื่นๆ รวมถึงเพื่อนฝูง บางคนที่ทำประโยชน์มหาศาลแก่ชีวิตผม และก็ยังทำอยู่ตอนนี้ ผมอยากจะเพิ่มคนพิเศษเข้าไปอีกสองคนที่ได้รู้จักนับจากที่เขียนเล่มแรกและสร้างผลกระทบต่อผมนั่นคือ ดอกเตอร์ลีโอ และคุณลีทาบูธ ผู้แสดงให้ผมเห็นจากชีวิตประจำวันของทั้งสองว่า ในห้วงยามของความอาทรไม่เห็นแก่ตัวที่มีต่อครอบครัว และผู้เป็นที่รัก ความห่วงใยเพื่อนมนุษย์ ความเมตตาต่อผู้เดือดร้อน ความมีมิตรไมตรีต่อทุกคน และจากศรัทธาและรักไม่ผันแปรที่มีให้กันและกัน และมีให้แก่กันนั้น ทั้งสองจะได้พบของกำนัลของชีวิตที่ล้ำค่าที่สุด ผมได้รับบทเรียนชีวิต และแรงบันดาลใจอย่างสุดซึ้งจากทั้งสอง ผมอยากขอบคุณคุณครูคนอื่นๆ ที่เป็นดั่งทูตสวรรค์พิเศษที่ถูกส่งมาจากพระเจ้า เพื่อนำสารที่ตอนนี้ผมเข้าใจแน่ชัดว่ามันสำคัญต่อผมที่จะได้ยิน บางคนผมรู้จักเป็นการส่วนตัว บางคนก็รู้จักห่างๆ และบางคนจากที่ใดที่หนึ่ง ณ ระดับการรับรู้ปกติในแมทริกซ์นั้น ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมมีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้ ทว่าพลังงานของพวกเขาได้ส่งมาถึงวิญญาณผม คนเหล่านี้มีทั้งนักปรัชญา ผู้นำ ผู้มีอิทธิพลทางความคิดต่อสาธารณชน นักประพันธ์ และนักเดินทางแห่งจิตวิญญาณ ซึ่งมีผลงานที่ส่งผลต่อจิตสำนึกร่วมของสังคม ได้ช่วยก่อขุมทรัพย์ทางปัญญา ซึ่งมาจากและก่อให้เกิดจิตแห่งพระเจ้า จากตรงนั้นเองที่ผมรู้ว่าเป็นที่มาของเนื้อหาในหนังสือสนทนากับพระเจ้า ผมได้เห็นอีกครั้งขณะเขียนเล่มสองในไตรภาคนี้ว่า งานชิ้นนี้คือสุดยอดของทุกสิ่งที่ผมเคยรู้มา ทุกสิ่งที่เคยได้รับการบอก ทุกสิ่งที่เคยพบเจอ และทุกสิ่งที่เคยเข้ามาก่อนหน้านี้ ซึ่งถูกยกขึ้นสู่ระดับความเข้าใจใหม่ผ่านการสนทนาล่าสุดจากชุดสนทนาอันยาวนานที่มีผมกับพระเจ้าในหลายรูปแบบจริงๆแล้วไม่มีแนวคิดใหม่ในจักรวาลนี้ มีเพียงการนำสัจจะนิรันดร์มาพูดในรูปแบบใหม่ นอกจากคำขอบคุณทั่วไปที่มีต่อครูของผมทุกท่านแล้ว ผมอยากขอบคุณบุคคลดังต่อไปนี้เป็นพิเศษ สำหรับของขวัญที่พวกเขาได้มอบให้ผม เคน เคเยส จูเนียร์ ผู้ซึ่งความเข้าใจลึกซึ้งของเขาได้ส่งต่อคนนับหมื่นคนรวมถึงผม เขาคือผู้นำสารชั้นยอด และตอนนี้ได้กลับบ้านแล้ว ดอกเตอร์โรเบิร์ต มุลเลอร์ ผู้ซึ่งผลงานด้านสันติภาพโลกได้ก่อประโยชน์แก่เราทุกคน และยังจุดแรงบันดาลใจแก่โลกใบนี้ด้วยความหวังใหม่และวิสัยทัศน์ล้ำเลิศมากกว่าครึ่งศตวรรษ ดอลลี พาร์ตัน ผู้ซึ่งดนตรี รอยยิ้ม และตัวตนของเธอเป็นดั่งพรแก่ประเทศ ทำให้หัวใจผมเบิกบานอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แม้กระทั่งในช่วงเวลาที่ผมหัวใจแหลกสลาย และไม่คิดว่าจะเบิกบานได้อีก ดั่งมีมนต์ขลังแสนวิเศษ เทอร์รี โค วิเทเกอร์ ผู้ซึ่งปฏิญาณ ปัญญา มุมมอง ความเบิกบานในชีวิต และความสัตย์ซื่อเต็มเปี่ยม เป็นดั่งตัวอย่างและเครื่องชี้วัดสำหรับผม นับตั้งแต่วันที่ผมได้พบเธอ เธอทำให้คนเป็นพันๆได้เปิดใจกว้าง ยกระดับสูงขึ้นและมีชีวิตชีวามากขึ้น นีล ไดมอนด์ ผู้ซึ่งเข้าถึงก้นบึ้งแห่งวิญญาณตัวเองในความเป็นศิลปิน และยังสัมผัสถึงก้นบึ้งของวิญญาณผมรวมถึงวิญญาณของยุคสมัย พรสวรรค์และการเปิดกว้างทางความรู้สึกที่แสดงออกมานั้นมากมายท่วมท้น เทอา อเล็กซานเดอร์ ผู้กล้าเขย่าผมให้ตื่นผ่านการเขียนขึ้นมา พบความเป็นไปได้จากการแสดงความรักไร้ขีดจำกัดระหว่างเพื่อนมนุษย์ โดยไม่ทำร้าย ไม่มีวาระซ่อนเร้น ไม่มีอารมณ์ริษยาขมขื่น ไม่เรียกร้องและคาดหวัง ผู้จุดวิญญาณกระสับกระส่ายแห่งความรักอเนกอนันต์ และความปรารถนาตามธรรมชาติที่สุดในการแสดงออกถึงเรื่องทางเพศขึ้นในโลก ทำให้มันกลับเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ งดงาม และบริสุทธิ์สดใสอีกครั้ง โรเบิร์ต ลิมเมอร์ ผู้ซึ่งทำแบบเดียวกัน วาเรน สแปน ผู้สอนผมว่าการบรรลุเป็นเลิศไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดในชีวิต หมายถึงการตั้งมาตรฐานสูงสุดและปฏิเสธที่จะถอยหนี หมายถึงการเรียกร้องจากตัวเองให้มากที่สุด แม้การก้ำกลืนสิ่งที่ต่ำต้อยที่สุด แทบไม่มีใครสังเกตเห็นโดยเฉพาะในเวลานั้น ยอดวีรบุรุษแห่งวงการกีฬา วีรบุรุษในสนามรบเดือดพล่าน และวีรบุรุษแห่งชีวิต ผู้ไม่โอนเอนในการผูกมัดตนต่อความยอดเยี่ยม แม้ต้องเหนื่อยยากแค่ไหน จิมมี่ คาร์เตอร์ ผู้ยืนหยัดอย่างกล้าหาญในการเล่นการเมืองระหว่างประเทศด้วยการไม่เล่นการเมือง แต่ด้วยการแสดงออกอย่างจริงใจ จากสิ่งที่เขารู้อยู่ภายใต้กฎสูงสุดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง คือผู้เป็นดั่งอากาศแสนสดชื่นจนโลกอับชื้นนี้แทบไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี เชอร์รี่ แมคเลน ผู้แสดงให้เห็นว่าสาระและความบันเทิงใช่จะไปด้วยกันไม่ได้ ว่าเราสามารถหลุดพ้นจากความเลวทรามน่าเบื่อ และสันดานต่ำช้า เธอยืนยันว่าเราพูดคุยได้ทั้งเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ เรื่องหนักเรื่องเบา เรื่องลึกซึ้งและต่ำตื้น เธอพยายามยกระดับวาทกรรมของพวกเรา ฉะนั้นจึงเป็นการยกระดับจิตสำนึก และพยายามใช้อิทธิพลจูงใจมหาศาลที่ตัวเองมีในตลาดความคิดไปในทางสร้างสรรค์ โอปราห์ วินฟรีย์ ผู้ซึ่งทำแบบเดียวกันนี้เลย สตีเวน สปีลเบิร์ก ผู้ซึ่งทำแบบเดียวกันนี้เลย จอร์จ ลูคัส ผู้ซึ่งทำแบบเดียวกันนี้เลย รอน โฮเวิร์ด ผู้ซึ่งทำแบบเดียวกันนี้เลย ฮิว ดาว ผู้ซึ่งทำแบบเดียวกันนี้เลย และยีน รอดเดนเบอรี ผู้ซึ่งจิตวิญญาณเบื้องบนสามารถได้ยินแล้วตอนนี้ และกำลังยิ้มอยู่ เพราะเขาคือผู้นำทางไว้มากมาย ผู้ที่กล้าเสี่ยงออกไปยืนอยู่ปากเหว และก้าวไปในที่ที่ไม่มีใครเคยเหยียบย่าง บุคคลเหล่านี้คือขุมทรัพย์ ไม่ต่างจากพวกเราทุกคน ทว่าต่างจากเราบางคนตรงที่พวกเราได้เลือกมอบสมบัติจากตัวตนของตัวเองสู่วงกว้าง เอาตัวเองออกสู่ภายนอกในระดับกว้าง เลือกที่จะเสี่ยงทุกอย่าง ยอมสูญความเป็นตัวเองและเสียโลกส่วนตัวไปตลอดกาล เพื่อที่จะมอบสิ่งที่พวกเขาเป็นจริงๆออกไป พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าของขวัญที่ตัวเองให้ไปนั้นจะมีผู้รับหรือไม่ แต่ก็ยังให้ ผมขอบคุณพวกเขาทุกคนในเรื่องนี้ ขอบคุณทุกๆคนเลย ชีวิตผมมีความหมายขึ้นก็เพราะพวกคุณ เกี่ยวกับผู้เขียน นีล โดนัลด์ วอลช์ เกิดที่มลรัฐวิสคอนซิน เข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยวิสคอนซิน แต่เรียนได้เพียงสองปีก็ลาออกมาทำงานเต็มเวลาตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปี เคยเป็นทั้งนักจัดรายการวิทยุ ผู้สื่อข่าว ผู้อำนวยการฝ่ายรายการของสถานีวิทยุ ผู้อำนวยการองค์กรทางการศึกษาของภาครัฐ และอื่นๆอีกมากมาย ทว่ายังไม่พบงานที่พอใจจึงเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ขณะเดียวกันสุขภาพก็ค่อยๆทรุดโทรม ชีวิตแต่งงานล้มเหลวหลายครั้ง ต่อมาย้ายถิ่นฐานมาเริ่มชีวิตใหม่ที่รัฐโอเรกอน แต่กลับประสบอุบัติเหตุจนคอหักต้องใช้เวลารักษาตัวนานเป็นปี ทำให้ไม่มีงานและขาดรายได้ ทั้งยังต้องระเหิดออกจากบ้าน เพราะชีวิตคู่ไปไม่รอดอีกครั้ง โดยมาเช่าอพาร์ตเมนต์เล็กๆเป็นที่พัก แต่รายได้ไม่พอจ่ายค่าเช่าสุดท้ายจึงถูกไล่ออก ต้องไปใช้ชีวิตเร่ร่อนอยู่ข้างถนน ใช้สวนสาธารณะเป็นที่นอน ระหว่างนั้นเลี้ยงชีพด้วยการเก็บกระป๋องและขยะตามท้องถนนขาย ใช้ชีวิตเช่นนั้นอยู่นานนับปีจึงมีโอกาสทำงานเป็นลูกจ้างชั่วคราวในสถานีวิทยุแห่งหนึ่ง ทำให้ไม่ต้องใช้ชีวิตแบบเร่ร่อนข้างถนนอีก ทว่าความซึมเศร้าสิ้นหวังได้เกาะกุมจิตใจเขาอย่างมาก เก้าเดือนหลังจากที่ไม่ต้องเร่ร่อนอยู่ข้างถนน เขาตัดสินใจจะฆ่าตัวตายและเขียนจดหมายด่าพระเจ้า ระบายความโกรธแค้นเป็นการทิ้งทวน อันเป็นจุดเริ่มต้นของไตรภาค Conversation with God ที่ได้รับการแปลเกือบ สี่สิบ ภาษา